สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาอัปเดตกิจกรรมนะครับซึ่งกิจกรรมนะครับในวันนี้ก็มีค่อนข้างเยอะนะแล้วก็ อ่ามีเทพเข้าหลายตัวมากนะครับแล้วก็มีแจก ไอเทมนะครับแจกอุปกรณ์แจกเพชรด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไงบ้างติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมอ่า Mega Monster อยู่นะครับก็รับชมคลิปอื่นเกมนี้ได้ใน playlist นะครับ Mega Monster นะก็ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเกิดมองตรง display ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นะครับ อ่าจั่วก่อนละกันสุ่มกาชานะ มีการันตีเทพด้วยนะครับสองตัวนะครับเข้ามาวันนี้ครับเดี๋ยวดูกันนะครับผมโอเคให้ทุกคนกดไปที่อ่าจั่วได้เลยนะครับนี่ครับกราดอนนะฮะ S บวกนะ Pokemon ระดับเทพนะครับ S บวกสองตัวนะกราดอนกับไคโอกานะ เหมือนจะเคยมาแล้วนะมารอบที่เขาแจกเลคอซ่าเนาะ ผมได้เลคอซ่าฟรีมาแล้วก็มีกราดอนกับไคโอกาแหละ นะครับเป็นตัวสุ่มกาชาการันตีนะครับอันนี้ก็การันตีอยู่ประมาณ สองหมื่น เพชรนะ ก็ประมาณแปดรอบนะครับผม ก็สามารถจะเลือกใช้งานได้เลยนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูคอมเมนต์ได้นะครับว่าแต่ละคนครับพูดถึงตัวนี้ยังไงกันบ้างนะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะ นี่ครับ ในส่วนของ Pokemon ระดับ S บวกเนี่ยผมเคยทำคลิป tier list ไว้แล้วนะก็ไปดูกันได้นะครับว่าเจ้าไคโอกากับกราดอนเนี่ยมันอยู่ tier ไหนนะก็น่าใช้งานหรือเปล่านะ โอเคก็สำหรับ Pokemon เทพสองตัวมาแล้วนะครับการันตีเทพนะ กิจกรรมถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมนี้ครับ Activity Point นะครับก็เป็นการสะสม point นะเพื่อหมุนนะครับรับของรางวัลนะครับก็สุ่มฟรีก่อนเลยวันนี้นะครับมาถึงก็สุ่มฟรีได้เลยนะ อ่าได้ Energy Core นะครับโอเคก็จะมีพวกเพชร Energy Core นะครับถุงอัปเกรดนะครับ Common Shard นะครับ อ่า อัพ Friendship นะครับกุญแจทองนะครับแล้วก็อัปเกรดประดับก็มีนะสีเขียวนะ อ๋อกดออกมาทำไมเนี่ย แล้วก็มีพวกกาชาด้วยนะครับผมประมาณนี้นะ ก็ในการสุ่มแต่ละครั้งครับเราจะมีสิทธิ์ได้ห้าครั้งนะต่อวันนะครับก็ทำกิจกรรมด้านขวามือนะครับก็เป็น achievement แต่ละวันนั่นแหละครับพอเราทำสำเร็จเราก็จะได้สุ่มอีกหนึ่งครั้งอะไรเงี้ยสูงสุดได้ห้าครั้งนะ limit สูงสุดต่อหนึ่งวันคือห้าครั้งนั่นเอง โอเคต่อไปเป็นสุ่ม rune นะครับผมอ่าเป็น limit rune นะ อ่าเขาให้สุ่มฟรีด้วยนะครับ อ่าโอเค ก็สามารถใช้เพชรสุ่ม rune ได้นะครับ สุ่มครั้งเดียวหรือสุ่มสิบครั้งก็ได้นะ ตามอัธยาศัยนะครับผม กิจกรรมถัดไปครับเป็นอ่าบอสโลกนะ World Boss นะครับผมเป็นเกงก้านะ ก็ไปตีกันได้เลยนะครับ โอเค เราไปดูกิจกรรมถัดไปกันบ้างนะครับ ก็เป็นกิจกรรมแจกแจกแจกนะครับผมเราไปดูก่อนแล้วกัน ก็ยังมีตรงนี้นะครับ เอาอุปกรณ์มาแลกนะ แล้วก็มีแพ็กนะครับเลจิกิกัสนะฮะยังอยู่เลยนะ S บวกนะ แล้วก็มีแชมินนะครับ อ่า แล้วก็มีอะไรเนี่ย อ๋อ นี่รับไปแล้วนะ นี่ครับ อ่า มี Xerneas นะครับผม นี่รับเพชรพีไปก่อน ห้าร้อย นะ นี่ครับ Xerneas ครับ มาขายอยู่ในราคา สามสิบห้า บาทนะ โอ้โห Xerneas กับนกวาย นกวายเพิ่งจะขายไปเมื่อเดือนก่อนนะ สามสิบห้า บาทนะ เจ้ากวางนี่ก็ โอ้โห สุดยอดนะตัวนี้นะ tier list ระดับ S เลยนะ ที่ผมเคยทำไว้นะครับ โอเค แล้วก็มี Purchase นะครับผม ซื้อของนะครับ ลดราคานะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ตามป้ายเลย ป้ายบอก ห้าสิบ ก็ลด ห้าสิบ ป้ายบอก สี่สิบ ก็ลด สี่สิบ นะฮะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรตามนี้เลยนะ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้อัปเกรด Pokemon ทั้งนั้นนะครับ ก็ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ซื้อในราคาถูกนะครับผม โอเค ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่ะ นี่รับพลังกายปกตินะครับผม แจกเพชรไปแล้วนะฮะ ห้าร้อย นะ โอเค อ่ะ ถัดไปนะครับ เราไปดูตรงนี้กันนะครับ นี่ครับ กิจกรรม ล็อกอิน ทำกิจกรรม ห้า วันติดต่อกันนะครับผม ก็เป็นกิจกรรมประจำวันแหละนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำตามเงื่อนไขนะครับ เราจะได้รับของรางวัลนะครับ มันก็จะแจกเพชรทุกวันนะฮะ แล้วก็โปเกบอลสีแดงๆนะครับ เอาไว้แลกของ แล้วก็อุปกรณ์อัปเกรดต่างๆนะครับ อย่างเงี้ย ลง dungeon นะครับ ตามจำนวนครั้งเลยนะฮะ ทั้งแบบธรรมดาแล้วก็แบบยากนะ คุณก็จะได้พวกเพชร พวกอุปกรณ์ อ่า New Year Pack ครับ ไว้แลกเปลี่ยนของได้นะครับผม อุปกรณ์อัปเกรด Energy Core ต่างๆนะ นี่ครับ ระดับแบบธรรมดาแบบยากนะฮะ นอกจากนี้ครับวันที่สองนะครับ คุณก็ไปลงได้อีกนะ ก็ลงพวก Dispatch Pokemon อัปเกรด หรือ อ่า กิจกรรมการใช้ทองนะครับ ก็สามารถรับของรางวัลตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผม ในส่วนของวันที่สามเนี่ย อ่า ตัวนี้เป็นอุปกรณ์อัปเกรดก่อนนะฮะ แล้วก็สุดท้ายเป็น Cross นะ อ่ะ ให้ดูก่อนแล้วกันนะ จำนวนเนี่ยเลื่อน เลื่อนดูเลยนะว่าต้องทำได้ขนาดไหนนะ อ่ะ วันที่สามก็จะเหมือนกันครับ ลง Arena นะครับ อัปเกรด อี วี แล้วก็ Challenge นะครับผม วันที่สี่ก็เหมือนกันครับ Daily Purchase ใช้เพชร Union นะครับ หรือวันสุดท้ายเนี่ยก็มีพวก Arthur Paradise อะไรต่างๆนะครับ อัตราการใช้ทองเนาะ ก็สามารถที่จะรับของรางวัลตรงนี้ได้นะ โอเค เรามาดูแจกเพชรกันต่อครับ สี่ สี่ต่อสี่นะ แจกเพชรอีกหนึ่งร้อยนะ เป็นหกร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ รับของรางวัลได้เลยนะฮะ free pack นะครับผม กดได้เลยนะ อุปกรณ์อัปเกรด Pokemon นะครับ ตอนนี้ได้มาหกร้อยนะครับ นี่ครับ หกร้อยหกสิบแล้วนะ อ่า รับต่อเลยครับ มีอีกนะ นี่ครับ อ่า นี่รับไปแล้ว นี่ครับ กดไปเลย อ่ะ โอเค อ่ะ กดเดี๋ยวลดไล่ลงมาก่อน อ่า นี่รับของไปเลยนะครับ รับไปเลย อ่ะรับได้สองเบิ้ลเลยเนี่ย นี่ครับเจ็ดร้อยแล้วครับ เจ็ดร้อยเพชรแล้วนะ นี่ครับแปดร้อยเพชร นะครับผม แปดร้อยอะไร แปดหกศูนย์นะครับผมโอ้จะพันเพชรแล้วฮะแจกฟรีๆเลยนะครับ โอ้โห นี่นะครับ โอ้รับไปเลย อ่ะโอเคประมาณแปดร้อยหกสิบเพชรนะครับก็เกือบพันเพชรนะฮะถือว่าเยอะมากๆแล้วครับแล้วก็เรามาทำกิจรายวันนะครับก็จะได้ทั้งหมดพันเพชรประมาณพันเพชรเนาะ อ่าโอเคเรามาดูวงล้อกันบ้างนะครับนี่ครับวงล้อครับเป็นเดนซี่นะครับผมก็เป็นอ่าโปเกมอนระดับ S บวกอีกตัวหนึ่งนะฮะเดนซี่นะโอ้โหโปเกมอนเทพวันนี้มาเยอะมากนะครับสี่ตัวนะ ใหม่สี่เก่าสองนะเป็นหกตัวนะครับผมอ่ะก็สำหรับใครที่ชอบ Lucky Spin นะครับก็มาจัดการกันได้เลยนะ ต่อมาเป็นกิจอ่างเปานะครับ ก็ยังคงอยู่นะ นี่ครับเราก็เปิดอ่างเปาไปนะครับ มันวิบวับตรงไหนแล้วก็เปิดตรงนั้นนี่ครับได้เพชรอีกแล้วนะ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหได้ร้อยห้าสิบแน่โอ้โหเยอะมากปกติได้วันละสิบ สิบห้า ยี่สิบแค่นี้เองนะ เฮ้ยโอเคเลยนะครับผมเนี่ยผมได้รวมๆกัน หนึ่งพัน เพชรแล้วนะวันนี้ อ่าโอเคอูได้เก้าสิบสี่นะครับโอ้โหได้เยอะมากวันนี้นะครับอ่าถัดไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรม login นะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับมาถึงก็รับเพชรเลยนะฮะนี่ครับเกิน หนึ่งพัน แล้ววันนี้นะครับผมแล้วก็วันที่สองครับจะมีโปเกมอนระดับ A แจกด้วยนะครับแล้วก็มีเพชรหนึ่งร้อยนะก็มีวาลิกี้นะครับผมอ่าเป็นโปเกมอนสายต่อสู้นะแล้วก็วันที่สามเนี่ยจะเป็นโกดนะครับผมแล้วก็แจกเพชรอีกหนึ่งร้อยด้วยนะ วันที่สี่ก็เพชรนะฮะวันที่ห้าก็เพชรวันที่หกก็เพชรวันที่เจ็ดก็เพชรแถมกับมิวนะครับระดับ S อีกหนึ่งตัวสามดาวนั่นเองนะ อ่าโอเคนี่แจกเพชรมาพันกว่าแล้วนะ อ่าถือว่าเยอะมากๆนะครับผมอ่ะ โอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็มีกริ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ